ช่วยควบคุมบรรยากาศแม่ดาหลาหน่อยให้ท่านประธานฮะ นี่นักวิชาการของแท้ หมอแลบแพนด้า
ครับแม่
แพนด้าจริงหรือไม่ให้ดูที่ตา ไม่ใช่หมีควายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เรามีนักวิชาการนี่ชื่อเสียงของท่านโด่งดังทั่วประเทศผมก็เพิ่งได้เจอตัวจริง แล้วเพิ่งรู้ว่ามาจากชัยภูมิ นี่แสดงว่าผาหำหดส่งเข้าประกวด สภาทอล์คขอต้อนรับขอให้แม่ดาหลาได้ฟังอย่างสำรวม เพราะว่าเป็นนักวิชาการไม่ใช่นักวิชาเกินขอบพระคุณครับ ท่านประธานที่เคารพผมสมชาย หนองฮีจากร้อยเอ็ดท่านประธานครับเวลาเราจะเชิญ นักวิชาการมาสภาแห่งนี้ ขอร้องท่านประธานได้ไหมไม่ต้องไปแต่งหน้าให้เขาได้ไหม เอาแบบเนี้ย
เขาเขามีฉายาต้องแต่งหน้าให้สอดคล้อง
รู้เพราะว่าหมอแลบแพนด้านั้นเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศใครๆก็รู้ว่าหมอแลบแพนด้าไม่มีใครดูเป็นหมีควายหรอกครับท่านประธานนะแต่ว่า ชื่อเสียงท่านดังอยู่แล้ว มันจะทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงนะครับ นะนี่เราก็พูดดีวิชาการพูดดีแม่ดาราผมขำหมดเลย ขนาดบอกว่าแม่ดาราตายแล้วเนี่ย ไปฝังแล้วก็ไม่เน่าเนี่ยนะ ยังขำเลยท่านประธาน นี่จะจะชื่นชมท่านนะฮะ นะฮะ
ยังต้องขุดขึ้นมาหัวเราะอีกนะคิดดู
ใช่ครับ ชื่นชมขอบคุณท่านจริงๆนะครับขอบคุณที่มาในรายการนี้นะครับท่านคิงฮะท่านคิงพูดถึงน้ำพริกตาแดงก็ดีแล้วไม่พูดถึงน้ำพริก ท่านสุภาพน้ำพริกนรกครับ ท่านประธานที่เคารพครับฝุ่นตลบจบที่ใคร ฟังแนวคิดท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพนมด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ของผมเองแนะนำให้เราไปใช้อะไรครับน้ำตาลปี๊บ อันแน่ท่านพนม ผมรู้ทัน ทำไมให้ไปใช้น้ำตาลปี๊บครับเพราะว่าเวลาแก้ปัญหาไม่ได้ก็ได้ปี๊บนั่นแหละครับคุมหัวไป เอาตัวรอดไป นะครับ
หลังจากใช้น้ำตาลไปหมดแล้ว
ใช่ครับ ท่านประธานที่เคารพครับฝุ่นตลบจบที่ใครผมไม่รู้ เฝ้าดูอยู่ใครแน่แก้ปัญหา รู้ทั้งรู้รัฐบาลนี้ไม่มีปัญญา อนิจจา ผู้นำไทยไร้น้ำยาจริงๆท่านประธานครับ จบกลอนแล้วครับแม่ดาราครับ เนี่ยต้องให้บอก แต่ถ้าทีหมอแลบแล้วขำขี้แตกไปแล้ว
ท่านสมชาย
ครับ
ผมว่าคราวหน้าท่านทำขอบตาดำมาด้วยดีกว่า
แต่ความดังสู้ไม่ไหวท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานที่เคารพ เนี่ยฮะฝุ่นตลบจบที่ใครชื่อก็บอกอยู่แล้วท่านประธานชื่อฝุ่น พี เอ็ม พี เอ็ม มันย่อมาจาก Prime Minister เพราะฉะนั้นมันต้องจบที่ท่านนายกไม่ต้องไปจกตากันว่าเป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องท่านนายก จบที่ท่านนายกครับนายก
อ่าพอบอกนายกนายกก็เลยยกมือเลย
ดิฉันบอกเลยค่ะว่ามันไม่ได้จบที่ดิฉัน
จบที่ไหนครับ
ประชาชนค่ะ เห็นหัวข่าวไหมคะ ประชาชนรับผลกระทบจาก พี เอ็ม สองจุดห้า
โอ้ครับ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 
ไม่มี นายกรับผลกระทบ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มี
โอ้ครับผม
ฉะนั้นไม่ได้จบที่ดิฉัน จบที่ประชาชนค่ะ เป็นปัญหาของประชาชนนะคะ
โอ้
อ่าต้องต้องเข้าใจเข้าใจท่านนายกด้วย
โอ้ครับครับ เข้าใจแล้วท่านนายกครับเข้าใจแล้ว ครับ ก็ ท่านประธานที่เคารพครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือฟังจากท่านนายกนะก็ก็พูดจาชัดเจนก็ถูกแล้วรัฐบาลนี้ก็หาวิธีแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าวิธีแก้ฝุ่นตลบจบที่ใครนั้นใช้วิธีสามเลิกครับแก้ได้แน่นอน เลิกที่หนึ่งครับเลิกไล่หนูตีงูเห่า เลิกที่สองเลิกเผาในทุกสิ่ง เลิกที่สามเลิกจริงๆคือเลิกเป็นรัฐบาลนี้เลยนะครับ เลิกไล่หนูตีงูเห่าท่านประธานที่เคารพผมเป็นเด็กบ้านนอกเวลาเราไปไล่หนูเนี่ยต้องไปเป็นคณะหนึ่งในนั้นก็จะมีหมาอยู่ด้วย นะครับแล้วเวลาไล่หนูเนี่ยท่านประธานหนูเนี่ยมันโอ้ยมันไล่มันต้องฝุ่นตลบแน่นอนเพราะมันไล่กันหลายคน นะครับบางทีเนี่ยไล่จากหนองฮีใหญ่ไปยันหนองฮีน้อย
โอ้ไม่ไม่มีหนองฮีกลางๆไม่มีเลย
ไม่มี นะอย่างผมเนี่ยคณะผมเนี่ยจะไปไล่หนูอยู่เนี่ยทางโน้นเนี่ยแปลวแปลวมันครับท่านประธานแปลว
แปลวคืออะไรแปลว
แปลวคืออะไร
รูที่หนูมันออกครับ
อ๋อเขาเรียกแปลว
อ๋อ
นะพวกเราพวกเราพี่เอิญเดี๋ยวเดี๋ยวไล่หนูไปแล้วไปแล้วไปแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอาเอาหนูเอาเดี๋ยวดมดมดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบาเบาเบาเขานู่น
ท่านประธานนะคือแปะไล่หนูแบบนี้มันก็เกิดฝุ่น
ผมอนุญาตนะครับ
ถ้า เอาเอายืนยืนนิดหนึ่งฮะท่านประธานความจริงท่านสมภาคเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมที่น่าชื่นชมที่สุด แล้วก็เป็นคนดีแล้วก็เรื่องเรื่องหนูเนี่ยหนูนาหนูอะไรท่านเป็นคนชอบหนูเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่งฮะแต่งอยู่ที่บ้านนี่แต่งตัวแบบนี้แหละครับ ผ้าไหมสบายเฉียงแบบนี้ มีเด็กผู้หญิงปั่นจักรยานมาหน้าบ้าน ลุงลุง เอาหนูไหม ท่านสมภาพมองซ้ายมองขวาเออวันนี้ป้าก็ไม่อยู่ด้วย
เมียไม่ใช่เหรอ
เมียไม่อยู่ อ่าแล้วเท่าไหร่ละลูกร้อยหนึ่งค่ะลุงอุ้ย ลุงให้พันหนึ่งเลยเอาตังไปก่อนอ่าเอาตังไปก่อนอ่าเด็กก็ปั่นจักรยานลุงขารอหนูแป๊บเดียว เด็กปั่นจักรยานกลับบ้านครับ ทางนี้ถอดเสื้อผ้า อะ นุ่งผ้าขาวม้า รอ
อ่ะ
สักพักเด็กปั่นจักรยานมานะฮะกล่องโฟมอันหนึ่งแล้วก็ เอ้า หนูไม่เปลี่ยนชุดมาเหรอบอกไม่ไม่เปลี่ยนลุงเนี่ย เอาหนูมาให้ค่ะลุง
หิ้วหิ้วมาเป็นพวงเลย
หิ้วมาเป็นพวงครับ ล้มจับครับท่านประธานครับ
อัน อันนี้คือ
ชื่นชม
ชื่นชมนะ
ฮะชื่นชม
ชื่นชมครับชื่นชม
เป็นคนดีเป็นคนดี
นั่งนั่งลงเลยครับได้รับคำชื่นชม
ท่านประธานครับแต่ละเรื่องแต่ละราว ความชื่นชมในการที่ท่านสมชาย ชื่นชมมาเนี่ยผมขอขอบคุณ แต่ขอให้มันเป็นเรื่องจริงได้ไหมครับ
ก็
ครับครับ
ชม
ปกติท่านก็
ป้าก็ไม่อยู่นะครับ แล้วทำไมไม่เล่าเรื่องที่มันเอาเป็นหนูจริงๆ
ก็ ก็เอาหนูจริงมาให้เรียบร้อยแล้ว
ก็ หนูจริงมันต้องหนูอย่างนี้
อัน
นู่นนั่นดาน
อัน
นู่นนู่น เอ้านี่
อันนี้เป็นคนไม่ใช่หนู
อ๋อเหรอครับ
ครับหนูจริงที่เขาหิ้วหางมาเนี่ยแหละ นั่นคือหนูจริง
แล้วแล้วนี่ก็หนูท่านประธาน
ๆอันนั้นชื่อเล่นเขา
อ๋อดังนั้นท่านท่านสมชายให้ถอนให้หมด
ครับ ครับ
เรื่องไม่เข้ากับฝุ่นตลบเลยนะครับ
ครับ
อภิปรายมาครึ่งชั่วโมงกว่า
ครับ
เอาแต่เรื่องที่ทำให้ผมเสื่อมเสียเกียรติยศการเป็นสมาชิกสภาทอก ทำให้สภาเหระเนี่ยต่างๆเสียหาย
อ่าเดี๋ยว ผมสรุปให้แล้วว่าเป็นคำชื่นชมครับ
เชิญชมเชิญเชิญนั่งฮะเชิญเชิญหนูพุกนั่งนะครับเชิญ
ท่านสบายใจได้ครับท่านท่านสบายใจได้
เนี่ยหน้าตาเหมือนหนูพุกข้างหลังนะก็เหมือนหนูผีแหละท่านประธานนะ เอาละฮะท่านประธานที่เคารพครับผมถามว่าทำไมต้องไล่หนูตีงูเห่ามันเป็นแค่วาทกรรมในการหลอกลวงพอเลือกตั้งทีไรก็ไล่หนูตีงูเห่าทำเหมือนว่าจะตบตีจะทะเลาะกันที่ไหนได้พอเลือกตั้งเสร็จก็จูบปากกันก็ผสมพันธุ์กันอยู่แบบนี้นี่คืออะไรไม่มีความจริงใจเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจะแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นตลบจบที่ใครต้องมีความจริงใจก่อนท่านประธานที่เคารพครับอย่างที่สองนะครับเลิกเผาในทุกสิ่งอ่าพี่น้องประชาชนเราโอ้โหเวลาเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยต่อสั่งมันสูงๆเนี่ยขับรถไปท่านประธานจะไปไถพรวนเนี่ยไอ้นี่มันยาวมันทิ่มทำให้รถนี่มันเป็นมันดับมันเกิดอันตรายได้พี่น้องประชาชนเขาก็ไปเผาก็ขอร้องไม่ต้องเผา นะครับเพราะว่าเผาตอซังข้าวเนี่ยต้องไม่เผาแล้วนะครับเพราะว่าคือทุกอย่างเนี่ยนะภาระหนี้สินมันเยอะเขาบอกว่าทำนาปีมีแต่หนี้กับสังทำนาปรังมีแต่สังกับหนี้สรุปแล้วมีแต่หนี้กับหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านก็อยากจะลดค่าใช้จ่าย เผาตอซังข้าวเผาอ้อยท่านประธานที่เคารพครับแล้วไม่ใช่เผาไทยเผาอย่างเดียวท่านพนมแนวคิดท่านพนมนี่ดีมากเลยนะเออปลูกทางนี้แล้วไปเผาทางใต้ปลูกทางเหนือไปอีกทางนึงเนี่ยเผาคนละทิศคนละทางคนละเวลา ปรากฏว่า เพื่อนบ้านเราก็เผาเหมือนกันครับท่านพนมครับ นะฮะ เราเผา ลาวก็เผาเขมรก็เผานะฮะพม่าก็เผาพอฤดูแบบนี้มันก็จะมีลมหอบเอาฝุ่นมาที่กรุงเทพนะฮะคนกรุงเทพก็เลยรับกันเต็มๆนายกจำได้เปล่าตอนหาเสียงนายกว่าไงหมอแลบได้พูดถึงแล้ว อากาศบริสุทธิ์เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยค่ะประเทศไหน ที่เผา เราจะไม่รับซื้อสินค้าทางการเกษตรค่ะแล้วถามว่าตอนนี้ซื้อไหมซื้อครับ ไม่เคยหยุดซื้อเลยนะครับและวิธีแก้ปัญหาท่านนายกทำยังไงพอฝุ่นมันเยอะคืออย่างนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะ กระดิกนิ้วแล้วให้ฝุ่นมันหายไปได้นะคะแล้วท่านแก้ปัญหาไงปิดโรงเรียนให้คนมาขึ้นรถไฟ รถไฟฟ้าฟรีให้ให้คนไม่ต้องไอ้ทำอะไรนะครับเนี่ยท่านเสน่ห์พูดถึงแล้วคนที่ได้อานิสงส์ที่สุดคือพี่น้องพม่าครับ ที่มาขึ้นรถไฟฟ้าฟรีนะครับนอกนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับท่านนายกแล้วงบประมาณที่จ่ายไปหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเนี่ยเอาเงินเนี้ยไปซื้อเครื่องฟอกอากาศแจกโรงเรียนไม่ต้องปิดโรงเรียนคนกรุงเทพปลอดภัยกว่าเยอะที่สำคัญจะไปใช้บริการฝนเทียมท่านประธานครับปีหกเจ็ด กรมฝนหลวงของบประมาณมา เจ็ดพัน ล้านปีหกเจ็ดนะครับ ท่านนายกอนุมัติไปเท่าไหร่ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้าน ขอมา เจ็ดพัน ล้านให้เขาไปแค่ สองพัน ล้าน งบทำฝนเทียม เขาขอมาหกร้อยล้าน ท่านนายกจัดสรรให้เท่าไหร่สามร้อยสิบสองล้าน แล้วพอตอนนี้ ฝุ่นมันเยอะถ้าทำฝนเทียมแล้วมันแก้ปัญหาได้ จะเอาเงินที่ไหนไปเติมน้ำมันสามร้อยกว่าล้านเนี่ยแค่ค่าใช้จ่ายประจำก็ไม่พอแล้ว คิดได้ยังไงครับไปตัดงบ ฝนเทียม ข้อสุดท้ายเลิกจริงๆคือเลิกเป็นรัฐบาลเนี่ยครับเพราะว่าอะไรครับไม่มีความสามารถ เปลี่ยนเถอะครับเป็นรัฐบาลเป็นรัฐกักก็พอ นะครับมันจะได้น้อยหน่อยนะครับ ท่านเสน่ห์ได้พูดถึงแล้วจีนเขาแก้ปัญหายังไงท่านประธานที่เคารพครับสมัยก่อนจีนนี่ปักกิ่งเมืองใหญ่ๆนี่ฝุ่น พี เอ็ม เยอะมาก ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนคือ ซีอาน Smog Tower เป็นตึกขนาดใหญ่ท่านประธานฮะสูงร้อยเมตรประมาณสามสิบชั้น เนี่ย ดูดอากาศมลพิษเข้ามาครับแล้วก็ฟอกแล้วก็ปล่อยออกไปตรงปล่องนะฮะเป็นอากาศบริสุทธิ์แล้วแก้ปัญหาฝุ่นได้ ท่านเสน่ห์ได้พูดถึงข้อนี้ครับปี สองพันยี่สิบสี่ ครับกทมครับ มีวันที่อากาศบริสุทธิ์เนี่ยนะครับท่านประธานนะหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันกทมมีวันที่อากาศบริสุทธิ์อยู่สี่สิบสามวัน
แล้วที่เหลือครับ
อากาศไม่บริสุทธิ์เลยคนกรุงเทพจึงสูดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ท่านเสน่ห์พูดไปแล้วเท่ากับสูบบุหรี่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ มวนต่อคนเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นแบบนี้แก้ปัญหาไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังสรุปหนึ่งเลิกไล่หนูตีงูเห่ายาแหลลงตับเอาจริงใจซะหน่อยสองเลิกเผาในทุกสิ่งสามเลิกจริงๆคือเลิกเป็นรัฐบาลปัญหานี้แก้ได้แน่นอนท่านประธานครับ